ในขณะที่ผมกำลังจะขยายด่านให้มันใหญ่ขึ้น โอ้โหโอเค พอแค่นี้ก็ได้วะ เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม Zblood เก้าสิบหก นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้กำลังเผชิญหน้ากับอะไรหรือเปล่า ไม่ว่าคุณกำลังเจอกับเรื่องเฮงซวยอะไรแค่ไหนนะ ผมขอเป็นกำลังใจเล็กๆให้ฝ่าฟันไปได้นะครับผม โอเค เข้าเรื่อง ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะถือเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ของเกมออนไลน์นี้เลยก็ว่าได้ฮะ จะมีอัปเดตเกี่ยวกับอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ enjoy ฮะ ขอขนมจีบกับซาลาเปาอย่างละถุงนะครับ อ๋ออ๋อขอแยก ขอแยกครับ คือเรื่องที่ผมจะพูดเนี่ย จะแบ่งหลักๆเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆนะฮะ นั่นก็คือสิ่งที่ผมได้ทำการแก้ไขจากในตอนแรกนะฮะ กับสิ่งที่ผมได้ทำเพิ่มเข้าไปใหม่นะฮะ จะมีอะไรบ้าง มาดูพร้อมกันเลยฮะ มาเริ่มกันที่สิ่งที่ผมได้ทำการแก้ไขกันเลยนะฮะ อันดับแรกเลยนั่นก็คือ Level Design นะฮะ หรือว่าด่านนั่นเอง คือผมไม่ค่อยโอเคกับ Level Design แรกที่ผมได้ทำไว้นะฮะ ด้วยความรู้สึกที่ว่าด่านมันเล็กและแคบเกินไป คือแบบผู้เล่นไม่มีที่แอบอะฮะ หรือว่าแบบไม่ทันได้ทำอะไรก็ตายแล้วอะไรประมาณเนี้ยฮะ มันเอื้อให้กับฝั่ง hunter มากเกินไป ผมจึงต้องเปลี่ยนฮะ โดยผมได้ทำการขยายพื้นที่ของเลเวลให้กว้างขึ้นนะฮะ และก็นี่ผมได้ปั้นโมเดลใหม่เพิ่มเข้าไปด้วยฮะ โคตร cool ไม่เพียงแค่นั้น ผมภูมิใจนำเสนอมากๆครับผมอันนี้ นั่นก็คือจอภาพที่สามารถดูภาพจากกล้องวงจรปิดแบบเรียลไทม์ได้นะฮะ แบบนี้เลย เป็นไง เจ๋งไหม <laughs> ว่าแต่จอเล็กไปหน่อยนะเนี่ย ต้องขยายขึ้นหน่อยฮะ โอเค หลังจากที่ได้ฉากใหม่ที่โอเคขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงนะฮะ ผมได้เพิ่มความหนักเครื่องเข้าไปอีกนะครับผม นั่นก็คือแสงและเงานั่นเอง ก็ทำการลากๆวางๆให้เต็มซีนไปนะครับผม ต่อด้วยเพิ่มหมอกจางๆสักนิดนะฮะ เพื่อคุมบรรยากาศของเกมนะฮะ อืม ก็ใช้ได้ อ๋ออ๋อแล้วก็นี่นี่ทุกคนสามารถที่จะวิ่งเข้าไปในตัวรถไฟได้แล้วนะครับผม ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้าไปยังรถไฟได้นะฮะ ก็ถือว่ามีที่ให้จุกเพิ่มขึ้นไปอีกที่ละ โอเค ต่อมาก็เป็นในส่วนของ Hunter นะฮะ ผมขอปรับหน่อยเหอะ ขอปรับไอ้ท่าโจมตีนี่อีกสักครั้งเถอะนะ ใช่ครับ ผมได้ทำการปรับปรุงแอนิเมชันการโจมตีของ Hunter ใหม่ ให้กลายมาเป็นรูปแบบการสวิงแบบแนวนอนนะฮะ เพื่อที่จะได้ขยายวงของการโจมตีไปในตัวด้วยนะฮะ เมื่อเราได้ท่าทางโจมตีใหม่มาแล้วนะฮะ ก็ต้องมีเอฟเฟกต์การโจมตีด้วยสิ ใช่แล้วล่ะ ผมได้ทำการออกแบบเอฟเฟกต์การโจมตีของ Hunter นะครับผม แล้วก็นำมาใส่ใน Unity นะฮะ พร้อมกับเพิ่มระบบ cooldown ให้กับการโจมตีในแต่ละครั้งด้วยนะฮะ อืม not bad คือแบบเก่าเนี่ยมันจะหวดเป็นแนวตั้งใช่ไหม แล้วมันจะแบบตีโดนคนยากมากๆครับผม เพราะว่าพื้นที่มันเล็กไง คือไม่ปรับไม่ได้เลยแหละอันเนี้ย ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของไอเทมลูกบอลนะครับผม หรือว่า trap ของ player นั่นเอง โดยผมเนี่ยจะทำการแยกสีเอฟเฟกของ trap ที่สุ่มได้นะครับผม ก็คือระหว่าง trap stun กับ trap teleport นะฮะ และ trap ที่ผู้เล่นโยนออกไปเนี่ยจะหายไปเองนะฮะ หลังจากที่เวลานั้นครบ สิบห้า วินาทีนะฮะ คำเตือน trap ที่ปาออกไปนี้สามารถส่งผลกระทบได้ทั้งฝั่ง hunter และก็ฝั่งคนนะครับผม เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะปาเนี่ย คุณต้องดูให้ดีก่อนนะฮะ ไม่งั้นคุณอาจจะโดนกับดักไปด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็ระบบแฮกของฝั่งคนนะฮะ ผมได้เปลี่ยนจากการพิมพ์มั่วๆ ให้กลายมาเป็นมินิเกมเล็กๆนะครับผม เป็นเจ้ายานนี่นะฮะ เมื่อเรากด enter เข้ามาในโหมดแฮกแล้วนะฮะ เราต้องกดคีย์บอร์ดนะครับผม ปุ่มซ้ายขวาเพื่อหลบเจ้ายานอวกาศเนี่ย ไม่ให้ไปชนกับอุกกาบาตนะครับผม ถ้าเกิดชนเนี่ยก็จะหลุดออกมานะฮะ ก็ต้องกด enter แล้วเข้าไปแฮกใหม่นะครับผม เรื่อยๆนะครับผมจนกว่าหลอดจะเต็มนะฮะ เมื่อฝั่งคนช่วยกันทำการแฮกจนสำเร็จแล้วนะฮะ ก็จะปรากฏประตูมิติขึ้นมากลางด่านเลยนะฮะแบบนี้เลย ซึ่งผมก็ได้ดีไซน์แบบลวกๆไว้นะครับผม เป็นกระบอกใสๆนะฮะ แล้วก็มี particle นะครับผมลอยไปลอยมานะฮะ อะไรประมาณนี้ฮะ ก็ถ้าหากว่าเจ้าประตูมิติเนี่ยมันปรากฏขึ้นมาแล้วนะฮะ แล้วเกิดมีผู้เล่นที่เป็นฝั่งคนคนใดคนหนึ่งก็ตามนะฮะ เดินเข้าไปยังพื้นที่ของประตูนะฮะ ฝั่งคนก็จะกลายเป็นฝั่งชนะโดยทันทีเลยฮะ เพราะฉะนั้น hunter ก็ต้องคอยเฝ้าตรงนี้ให้ดีนะครับผม แต่ผมก็ทำให้ไอ้วงเนี่ยมันใหญ่พอสมควรแล้วล่ะ ไม่ให้ hunter มายืนดักหรือยืนเฝ้าได้นะครับผม ไม่ให้แคมป์นั่นแหละ ซึ่งผู้เล่นฝั่งคนเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาได้หลายทิศเลยนะฮะ ก็ตัดปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับผม โอเค แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ต่างระดับนะฮะ ตัวละครน่ะจะไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปบนพื้นที่สูงกว่านิดนึงได้แบบนี้นะฮะ ผมจึงต้องเพิ่ม object เอาไว้ใต้ทางขึ้นนะฮะ เพื่อให้ตัวละครเนี่ยสามารถเดินขึ้นไปได้นะครับผม และที่จะขาดไม่ได้เลยนะฮะ นั่นก็คือระบบการนับเวลาถอยหลัง หรือว่าเขาดาวนั่นเองฮะ ระบบนี้เนี่ยจะมีไว้เพื่อบีบให้ผู้เล่นฝั่งคนเนี่ยต้องทำการแฮ็กให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดนะฮะ เพื่อให้เกมไม่ยืดเยื้อด้วย ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะถือว่า hunter เนี่ยเป็นฝ่ายชนะทันทีฮะ อืม หมดหรือยังเนี่ย คิดแป๊บ <laughs> โอเค น่าจะหมดแล้วนะฮะ น่าจะแค่นี้แหละฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของสิ่งที่ทำใหม่กันเลยนะฮะ Let's go เริ่มด้วยระบบที่ผมได้ทำใหม่เพิ่มเข้าไปนะครับผม นั่นก็คือระบบการตั้งชื่อห้องเองได้นะครับผม โดยคุณจะสามารถพิมพ์ชื่อห้องเองได้ แต่จะต้องมีอย่างน้อย สาม ตัวอักษรขึ้นไปนะฮะ และผมก็ได้ทำให้การตั้งชื่อผู้เล่นหรือว่าการตั้งชื่อห้องเนี่ยพิมพ์ได้เฉพาะภาษาอังกฤษและก็ตัวเลขนะครับผม เพื่อที่จะได้ตัดปัญหาการบอกชื่อห้องไปแล้วเข้าใจไม่ตรงกันนะฮะ โอเค และเมื่อเข้าเกมมาแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ทำการเพิ่มระบบแจ้งเตือนผู้เล่นใหม่ที่จอยเข้ามาในเกมนะฮะ โดยตัวเกมเนี่ยจะขึ้นชื่อของผู้เล่นที่เข้ามาใหม่นะครับผม กลางจอแบบนี้ เก๋กูดเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ นี่ผมลืมทำซีนตอนชนะของแต่ละฝ่ายงั้นเหรอ บ้านะ นี่มันโคตรสำคัญเลยไม่ใช่หรือไง ลืมได้ไงวะเนี่ยอ้าผมก็ต้องเริ่มทำ animate ท่าทางตอนชนะของแต่ละฝ่ายนะครับผม Hunter กับฝั่งคนนะฮะ ก็เป็นส่วนที่ผมลืมนึกถึงไปเลยนะครับผมส่วนนี้ก็ทำเพิ่มได้ครับผมไม่ใช่ปัญหาตอนแรกก็ตกใจอยู่ว่าเออถ้าเกิดเรามา animate ใหม่เนี่ยแล้วยัดเข้า Unity ไปเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมแต่ก็หมดห่วงไปฮะเพราะว่าเราสามารถที่จะ create ตัว animation ขึ้นมาใหม่ได้นะครับผมเพื่อที่จะเก็บเฉพาะ animation ใหม่ที่เราทำมาเหมือนเราทำเพิ่มได้เรื่อยๆเลยฮะโดยที่ไม่ต้อง remodel ใหม่ทั้งหมดอะไรประมาณนั้นโอเคเกือบเจ๊งแล้วไหมล่ะหลังจากที่ animate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็ต้องทำการเพิ่มอีกระบบหนึ่งที่สำคัญมากๆต่อเกมนี้ นั่นก็คือระบบเช็คว่าฝั่งคนตายหมด หรือไม่เหลือคนในฉากแล้ว Hunter จะเป็นฝ่ายชนะ หรือเมื่อในฉากไม่เหลือ Hunter แล้ว เช่นกรณีที่ Hunter เกิดหลุดออกจากเกม หรือว่าออกจากเกมกระทันหันนะฮะทำให้เหลือแต่ผู้เล่นฝั่งคน ซึ่งเกมมันไปต่อไม่ได้ ผมก็จะปรับให้ฝั่งคนเนี่ยชนะไปเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็สารภาพเลยฮะว่าติดอยู่หลายวันเลยฮะไอ้ระบบนี้เล่นเอาสมองชาเลยให้ตายเถอะแล้วผมก็ได้ทำการ test เกมกับเพื่อนผมนะฮะ เมื่อเล่นไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย เพื่อนผมก็ได้แนะนำไอเดียหนึ่งขึ้นมานะฮะ นั่นก็คือระบบ alert นะฮะผม ระบบนี้ก็คือเมื่อผู้เล่นฝั่งคนทำการแฮ็กแล้วแฮ็กพลาดนะฮะ ตัวเกมเนี่ยก็จะปรากฏเส้นขึ้นมานะครับผม ซึ่งเจ้าเส้นนี้เนี่ยมันก็จะบอกตำแหน่งของคนที่กดพลาดนะครับผม หรือว่าแฮ็กพลาดนั่นเองทำให้ Hunter เนี่ยสามารถรู้ได้ทันทีว่าผู้เล่นคนนั้นอยู่ส่วนไหนของเลเวลนะครับผม ก็ถือเป็นระบบที่เพิ่มความท้าทายได้ดีเลยนะครับผม อันนี้ต้องให้เครดิตเพื่อนผมฮะ โอเคหลังจากที่ทุกอย่างค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วนะฮะ ผมจึงได้เพิ่ม Sound Effect เข้าไปนะผม ก็จะมีเสียงฝีเท้านะฮะขณะวิ่ง แล้วก็เสียงโจมตีของ Hunter นะฮะ แล้วก็นี่เลยนะฮะ ภูมิใจนำเสนอเสียง Heartbeat นะครับผม คือเสียงเนี่ยจะดังก็ต่อเมื่อฝั่ง Hunter เนี่ยอยู่ใกล้กับคน หรือว่าคนอยู่ใกล้กับฝั่ง Hunter อ่ะเอาเป็นว่าเมื่อสองฝ่ายอยู่ใกล้กันนะฮะ ในรัศมีที่ผมกำหนดนะฮะ ก็จะมีเสียงหัวใจเต้นดังขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ โอเค ส่วน Soundtrack ก็เป็นแนวแบบระทึกระทึก แต่แบบนุ่มๆก็พอนะครับผม ไม่ต้องแบบระทึกจัดอะไรประมาณนั้นนะฮะ ผมก็ทำแบบลวกๆแล้วผมอันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเกือบลืม อันนี้ขาดไม่ได้เลยเหมือนกันนะฮะ นั่นก็คือระบบ Tutorial นะครับผม หรือระบบสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นให้กับผู้เล่นนั่นเองนะฮะ นึกขึ้นได้รีบทำแล้วผม เดี๋ยวลืมนะ อันนี้มันสำคัญจริงๆ โดยผมไม่ได้ทำการออกแบบหน้า ยู ไอ ก่อนนะครับผม เพื่อนำมาประกอบในการสอนนะฮะ อ่า การอธิบายนั่นแหละ พร้อมกับสร้างซีนขึ้นมาใหม่เลยนะฮะ แล้วก็เขียนโค้ดใหม่หมดเพื่อใช้สำหรับการฝึกสอนโดยเฉพาะเลย แบบเป็น step step คร่าวๆอะไรประมาณนี้นะฮะ ตั้งแต่การควบคุมตัวละครนะฮะ การเดิน การกระโดด การหันหน้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็การแฮ็ก จนถึงการใช้ไอเทมนะครับผม โอเค <laughs> ทำไมรู้สึกคลิปนี้พูดเยอะจัง แสบคอเลย และนี่ก็คือทั้งหมดของอัปเดตในครั้งนี้นะฮะ หลังจากตัดคลิปนี้เสร็จนะฮะ ผมจะทำการตรวจทานเกมอีกครั้งนะครับผม ถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเนี่ย หรือว่าตัวเกมอยู่ในสภาวะที่พร้อมจะเล่นแล้วนะฮะ ผมก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ขึ้นเว็บไซต์นะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยโหลดไปเล่นกันได้แล้วนะฮะ ภายในคลิปนี้เลย ก็เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแล้วกันนะฮะ ใต้คลิปนะครับผม ถ้าหากว่ามีลิงก์แปะอยู่ก็แปลว่าเกมนี้พร้อมที่จะเสิร์ฟถึงมือทุกคนแล้วฮะ ถึงจะมีบั๊กก็เหอะ โอเค ขอบ่นสักนิดนึงนะครับผมเกี่ยวกับการทำเกมนี้นะฮะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกแบบมันน่าเบื่อนิดนึงนะครับผม นั่นก็คือช่วงตอน test นั่นเองนะฮะ คือเราไม่ได้เปิดไฟล์แค่ไฟล์เดียวไง เราต้องเปิดทีแบบหลายๆหน้าต่างแบบเนี้ย แบบห้าหน้าต่างอะผมก็ต้อง test แบบนี้ตลอดเลยฮะ แล้วแบบหน้าจอผมก็แค่เนี้ย ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมก็เลยต้องย่อจอ test ให้มันเล็กลงประมาณนี้นะฮะ เนี่ยพอเปิดครบห้าจอแล้วตอน test ก็กระตุกด้วยนะครับผม <laughs> คอมจะร้องไห้ แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วหรือ โอเค ว่าไปนั่น สรุปแล้วผมได้เรียนรู้อะไรจากโปรเจกต์นี้บ้างนะฮะ อย่างแรกเลยคือได้เข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับการทำงานของเซิร์ฟเวอร์ Proton นะครับผม ตั้งแต่การเชื่อมต่อ การสร้างห้อง การเข้าร่วมห้อง และการตัดการเชื่อมต่อนะฮะ แถมยังได้เจอกับปัญหามากมายนะครับผมที่เกิดจากการทำงานของเซิร์ฟเวอร์ด้วย เช่นแอนิเมชันของผู้เล่นอื่นไม่เปลี่ยนอยู่ท่าเดิมตลอด หรือว่าตัวละครไม่เคลื่อนไหวนะฮะ จนไปถึงขั้นที่ไม่สามารถสื่อสารอัปเดตข้อมูลของเกมให้กันได้นะครับผม ผมก็ต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นะฮะ เพื่อให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยสามารถที่จะดำเนินเกมไปพร้อมๆกันได้นะฮะ แต่สุดท้ายก็ยังทำระบบเปลี่ยนสีตัวละครไม่ได้อยู่ดีแหละ คน noob โอเค
ติดรถไฟ
แฮกด้วยแฮกจริงจังเนี่ยมา
โอ้สวัสดีครับ
นี่สวัสดีใครสวัสดีครับ หลบใต้กล้องไม่ให้เห็นหรอก เฮ้ยใครอยู่บนหัว ใครวะ
ผมจะไล่ตามเป็นคนเดียวกับผมซะเลย
โอ้ยยาม
นั่นแหละ
ยามล่อมาเอ้าโดนใครหวดเนี่ย โถ่
ลินหนีหนีหนีไม่ทันหรอก
หนูไม่ได้หนี หนูแค่กำลัง
ลาลินดู ซี ซี ที วี
ลินตายแล้ว
อันแน่ไอ้เจ้าอันแน่
เวละเวละ
ปิดเอาไว้
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะก็เช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกัน